ดีกันด้วยนะครับวันนี้เราจะมาสอนปั๊มของใน growtopia นะครับ
พร้อมส่วนหนึ่ง เสนอไปที่ศูนย์การพัฒนา
Power
ที่มีในอำเภอเป็นประธานครับ
T U M
ก็จอบเมื่อผ่านขั้นการดังกล่าวนี้
S O T U M
ก็เสนอไปที่ ที่จังหวัด จังหวัดมีหลายอำเภอหลายตำบล
นี่ไม่หายเหรอ
ดูอีกทีหนึ่ง
อีกสามนาทีปั๊มมือ
แล้วก็ส่งเข้ามา ทางกระทรวงจะเร่งส่งไปที่สำนัก เพื่อขออนุมัติงบ คิดว่าภายในเดือน
ครับใครที่เล่น Growtopia ก็ช่วยบอกผมด้วยนะครับว่าไอ้ปีกเนี่ยมันกี่เวอร์นะครับ
กุมภาเนี่ย จะมี โครงการที่สามารถออกมาได้ ไม่น้อยกว่าห้าร้อย
อืม
ซึ่งทางกรมส่งเสริมการเกษตรประมาณการมาเบื้องต้นแล้ว
ครับ ครับ
แล้วก็คิดว่าภายในมีนาคาดว่าส่วนใหญ่จะสามารถเห็นชอบลงไปได้
ก็น่าจะทันกับช่วงที่ภัยแล้งน่าจะหนักหนาที่สุดนี้นะครับพอดี
โครงการนี้มันจะอยู่ ประมาณมิถุนา
นะครับ
ครับ
นะครับทำอย่างนี้ครับ ปึ๊บ
ของท่านผู้ฟังก็เป็นหนึ่งในลักษณะของการสร้างงานให้เกิดในชุมชนด้วยแล้วก็เป็นการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานในระยะ
โอ้ไม่ใช่ไม่ทันนะครับต้องมันต้องรีบออกนะครับ เราจะมา ปั๊มเสื้อนินจากัน
ตันน้ำต่างๆเนี่ยลดการจ้างแรงงานและในอนาคตก็เป็นผลดีกับระบบเกษตรแบบยั่งยืนในพื้นที่ด้วย
ไม่ทันอีกแล้วนะครับ ปั๊ม
ได้ประโยชน์ทั้งสองทาง
นะครับเราจะมาปั๊ม
ครับได้ประโยชน์ทั้งสองทางเลยทีเดียวนะครับเวลาเราน่าเสียดายครับมีไม่มากเท่าไหร่แต่ว่าอยากให้ทั้งสองท่านได้ฝากอะไรในมุมของกระทรวงมหาดไทยกระทรวงเกษตรแล้วก็รวมถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องสำหรับโครงการนี้เพื่อเป็นความหวังให้กับพี่น้องเกษตรกรที่ต้องฝ่า
ไม่ทันอีกแล้ว ไอ้สัตว์คราวนี้ทันสิวะ นะครับ โอ้โห
ภัยแล้งปีนี้ได้อย่างผ่านพ้นไปด้วยดีนะครับ
คราวนี้พูดจริงแล้วนะครับ
เริ่มจากทางท่าน
รัฐบาลมีความมุ่งมั่นปรารถนาอย่างแรงกล้าที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจ
นะครับเนี่ยทำอย่างนี้ครับเข้าปุ๊บ
ชุมชนให้เข้มแข็งขึ้น
อ่ะนี่ดูดูดู
ให้มี
ผมมีหนึ่งอัน
งาน มีอาชีพและมีรายได้โดยเฉพาะในช่วงแล้งนี้นะครับจึงส่งพลัง
อ่ะแล้วมันก็หาย นะครับ
ให้ไปกระตุ้นนะครับแต่พลังเหล่านั้นเนี่ยเราก็ต้องร่วมกับ
นะครับเอาเอาเอานะครับผมจะปั๊มให้ดูนะครับปึ๊บ
ต้อง ร่วมทำร่วมรับผิดชอบและร่วมติดตามผลนะครับกระทรวงมหาดไทยก็จะร่วมติดตามผลแล้วก็ร่วมบริหารโครงการกับภาคีต่างๆในพื้นที่ครับ
ปึ๊บ ปึ๊บ จะมี world lock ก็ปั๊ม world lock ได้นะครับ ปึ๊บโอ้
คำแรกคือเกิดความปรองดองสมานฉันท์ในพื้นที่นะครับคำที่สองก็น้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาเป็นฐานคิดในการทำงาน
นี่ครับ ปึ๊บ ครับ โอ้ โอ้ โอ้โอ้โอ้
ส่วนของ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์เองก็มี
เนี่ยเป็นไงเป็นไง
การทำโครงการช่วงนี้นะครับเรื่องของการรณรงค์การใช้น้ำอย่างรู้คุณค่าเพื่อถวายปวงประชาถวายพ่อของแผ่นดินนะครับก็อีกประเด็นหนึ่งคือการพูดถึงโครงการ
สวัสดีก็ต้องลาไปกันครับสวัสดีครั
ก็พี่น้องเกษตรกร สงสัยว่าเอ๊ะแล้วรายละเอียดจะไปขอข้อมูลได้ที่ไหน
บ
ที่สำนักงานเกษตรอำเภอหรือสำนักงานเกษตรจังหวัดทั่วประเทศนะครับหรือที่ศูนย์ถ่ายทอดศูนย์บริการถ่ายทอดเทคโนโลยีประจำตำบลประจำหมู่บ้านก็สามารถที่จะไปขอข้อมูลที่นี่ได้นะครับ
ไปเออ สำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับ เป็นอีกหนึ่งโครงการดีๆที่จะช่วยพี่น้องเกษตรกรผ่านปัญหาภัยแล้งปีนี้ไปด้วยกันได้นะครับวันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านเป็นอย่างยิ่งนะครับ
สวัสดีครับ
ที่มาให้